วันนี้ ก็คง เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่หลวงพี่ ได้ใส่แมสมาเทศในโรงเรียนเนาะ จริงหลวงพี่ก็จะมาประมาณเดือนละ1ครั้ง อ๋อ ลืมทักทายคุณโยมทางซูมเนาะก็เจริญพรทางซูมเนาะ จาก เกาะอังกฤษเนาะนี่เด่นขึ้นมาเลยทีเดียวเจริญพรจ้ะ ก็มากันหลายท่านทางซูมเนาะ วันนี้ ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่มาเจอกัน นะก็ที่จริงก็ ใส่แมสเทศเนี่ย มา หลายช่องทางแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยคุ้นนะ ไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าการใส่แมสเนี่ย เขาเรียกว่ามันจะมีขอบเขตในการ อ้าปากเนาะ นะอ้าปากถ้าอ้าปากกว้างๆนี่ก็จะอาจจะหลุดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เสียง ที่ส่งออกไปเนี่ย ก็เต็มเปี่ยมไปด้วย นะธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะก็จะได้ถ่ายทอด ไปให้ทุกๆคนเลย ที่ กำลังแสวงหาธรรมะนี้อยู่ วันนี้เจอกันเนี่ยหลวงพี่ก็ยังยืนยันเนาะว่าการที่เราได้มาฟังธรรมเนี่ย เหมือนกับการนำกระจกเนี่ย มาส่องที่ใบหน้าของเรา แต่ถ้าว่า กระจกใบเนี้ย กระจกบานเนี้ยพิเศษกว่ากระจกบานไหนๆ เป็นกระจกที่สามารถส่อง ในปัจจุบันได้ด้วย คือณปัจจุบันเนี่ยตัวเรารูปร่างหน้าตาแบบไหนก็จะเห็นแบบนั้นเลย แต่กระจกบานนี้สามารถ ส่องไปในอนาคตได้ ส่องไปในอนาคตได้ว่าเนี่ย ต่อไปนะภพชาติต่อๆไปเนี่ย เราจะมีความสมบูรณ์ นะไปในเรื่องของรูปสมบัติสมบัติคุณสมบัติอย่างไรก็สามารถที่จะ ฉายเงาไปในอนาคตได้ และอีกอย่างก็คือสามารถสะท้อน เงาจากอดีตมาให้ปรากฏได้ด้วย คือดีอยู่อย่างคือว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย ท่านจะให้มองมาที่ตัวเราก่อน